อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ลำดับแรกเลยก็คือกระป๋อง กระป๋องอะไรก็ได้ครับที่มันมีที่กดฉีดเป็นกระป๋องเก่าที่เราใช้หมดแล้ว อันนี้เป็นกระป๋องของน้ำน้ำยาขัดสนิมนะครับ ถัดมาก็ต้องที่ต้องมีคือ หัวแรง ตะกั่ว ฟลัก หินเจียครับ หรือว่าบ้านๆเรียกว่าลูกหมู ตัวไขสอนรถจักรยานยนต์ ดอกสว่าน สว่านนี่ใช้ขนาด แปด มิลลิเมตรนะครับ มาอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือ จุ๊บ ยางในรถจักรยานยนต์เก่า ซึ่งมันจะ มีขนาด ใกล้เคียงกับ ดอกสว่านที่เราใช้นะฮะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ แก๊สกระป๋องครับเราไว้เก็บไว้ให้ความร้อนกับชิ้นงาน เจ้าตัวแก๊สกระป๋องนี่ก็สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada นะฮะ เราขัดทำความสะอาดหน้าสัมผัสของกระป๋องเสร็จแล้วก็ เราจะใช้สว่าน เจาะรู ซึ่งดอกสว่านเนี่ยก็ให้มันใกล้เคียงกันกันกับเจ้าตัวจุ๊บของรถจักรยานยนต์ที่เราใช้นะ หาเวอร์เดียมาวัดดูเอาเอาตัวที่มันใกล้เคียงกันให้มากที่สุด เดี๋ยวต้อง นำร่องก่อนไม่งั้นมันจะ เคลื่อนเวลาเราเจาะ นำจุ๊บที่เราจะใช้เนี่ยให้ยัดเข้าไปในรูนี้นะฮะ ก่อนจะยัดก็เดี๋ยวคลายเอา สอนมันออกมาก่อน เพราะว่าเราต้องให้ความร้อนกันกับเจ้าตัวจุ๊บแล้วก็ให้ความร้อนกับกระป๋อง ให้มันอยู่ท่าเฉียงๆนี้จะดีมากเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราจะ ให้ความร้อน เมื่อความร้อนได้ที่แล้วเสร็จแล้วเราก็ ทำการ ทาฟลัก เข้าไป เสร็จแล้วให้เรา ใช้ตะกั่วบัดกรีครับ เบอร์หกสิบทับสี่สิบ แต้มมัน โอเค ตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาไฟลน โอเคครับ ทำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะทำกี่รูก็ได้ครับ สองรูสามรู สี่รูก็ได้ เมื่อกี้ผมทำรูนี้ไป เมื่อทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทกันว่ามันรั่วหรือไม่รั่ว เราจะใส่ใส่สอนกันลมย้อนกลับ เสร็จแล้วเราจะเติมลมจากรูนี้เข้าไป มือด้านหนึ่งเราก็จะอุดอุดรูนี้ รูนี้ที่เราเพิ่งทำเสร็จมืออุดไว้ เติมลมเข้ารูนี้ อันนี้ยังมีการมันยังมีรั่วซึมอยู่ เดี๋ยวเรามาแก้ไขนิดนึง เราก็จะใช้ หัวแรงครับ ประสานมันใหม่ เดี๋ยวมาเทสดูอีกที เติมลมที่รูนี้อุดรูนี้ไว้ โอเคครับอันนี้ไม่รั่วแล้ว ถ้ารั่วนี่มันจะมีเสียง อันนี้ผมปล่อยลมออกมันก็เลย ลมออกปกติแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ รูด้านบนเนี่ยเราก็จะ ทำการไข เอาลูกศรกันลมย้อนออก เอาออกทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้มันมีลมค้างอยู่ตอนที่ผมเทส นี่เก็บไว้ดีๆครับ ใจสำคัญเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปครับ เมื่อเราไขสอนออกไปเราจะสามารถ เติมน้ำเข้าไปในกระป๋องได้ เสร็จแล้วผมจะใช้ น้ำยาล้างจานนะครับ เติมเข้าไปตาม ตามด้วยน้ำอีกนิดนึง เสร็จแล้วผมจะปิด รูนี้ด้วยตัว กันย้อนกันลมย้อนกลับ ทั้งสองด้านนะฮะ เสร็จแล้วเราจะเติมลมเราจะเติมฝั่งไหนก็ได้ครับด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ เติมไปแล้วเขย่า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  โอเคเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงนะผมจะจะใช้สเปรย์ตัวนี้ ฉีด หล่อลื่น ให้กับยาง รถที่ผมจะเปลี่ยนหรือจะถอด จะติดตั้ง แทนที่ผมจะซื้อสเปรย์ที่ราคาแพงๆผมเลือกมาประยุกต์ใช้แบบนี้ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้จริงครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย